สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม อีกแล้วผมจะมารีวิวละ วะไม่ใช่ผิดทำไม โอเค เดี๋ยวนะ ก็ ผมจะมารีวิวโรแดนนะครับแต่ผมเข้าใจผิดโว้ย คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมชอบ ผมแบบเข้าใจผิดว่ามันชื่อลาดอนผมก็เรียกลาดอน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  ผมเพิ่งรู้ว่ามันชื่อโรแดนลาดอนอีกตัวอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้จะไป ก็นะไปเป็น กำเนิดมันเป็นหนังเรื่องแรกที่จะ หนังเรื่องแรก ที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ สวัสดีกันสักหนังเรื่องแรกที่ ของค่ายโตโฮที่แบบ ก็อยากจะ spoil เท่าไหร่แต่ว่าเป็น อันแรกที่มีสีนะ เป็นหนังเรื่องแรกเลย ที่มีเฉดสี คือใครอยากรู้ข้อมูลของมันก็ ไปดู ช่องไคจูคิงดอมได้ อันนี้ไม่ใช่ช่องผมนะไม่ใช่เป็นอีกช่องหนึ่ง ก็ผมไม่ได้ spoil ช่องเขานะไม่ได้อะไรของช่องเขานะแค่บอกเฉยๆนะ ไม่เกี่ยวก็นะครับผมอาจจะมารีวิวเท่านั้นผมก็เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆไปผมก็น้อยอยู่ ตอนนี้ จะบินมันก็บินได้ในการกดวิ่ง 1 2 3ต้องบิน3ก็จะเป็น ทะลวง 4ก็ พับปีกจริงๆคิงคิล่าราคา 3,000 มันก็มีแล้วแต่ว่าเป็นข้างหน้า แล้วก็ ท้าย อ๋อ ปล่อยไปหาศัตรูได้ใช่ไหม เสียงร้องของมัน ที่ได้ยินเสียงนกชายหาดอะ เป็นนกชายหาด โอ้ย ผมมีหัว มันเขียนว่า ไอหัวใส่ตัวละครอ่ะ มันเขียนว่าลาดอนแต่ทำไมในนี้เป็น มาเป็นโรแดน ไม่รู้ นะครับก็ ถึงท่าสุดท้ายมันต้องโจมตีต้องโจมตี เวลาโจมตีกัน ค่อยเจอกัน วันนี้ผมน่าจะอีกทีเดียวแล้วนะครับ ที่ ทีเดียวแล้ว ครับ เย้เต็มแล้ว ก็ อู้ไฟครับ อย่าเข้าใจผิดนะมันคือโรแดนนะไม่ใช่ลาจอน อะไรที่ถึงตัวมันเขียนเท่าไหร่ก็เรียกว่าโรแดนก็ได้โรแดนก็ นะทุกคน ก็ตัวนี้ก็ลองเอาไว้สู้ดู ตัวอะไรไปหานี่เดี๋ยว จะจักกู้อ่ะ ตัวนี้เป็น ลืมบอกราคา ตัวนี้คือ 18,000 18,000เข้าใจ18,000จากกัวอีกเจ็ดจากกัว เจ็ดเจ็ดเจ็ดจ้าเจ็ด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 จ้ากัวกัวกัว อ๋อมันมีแค่นี้ครับคลิป ในวันนี้ ก็ นะ ดูท่าตายของมันผมก็ไม่เคย เจอท่าตายของมัน ลองดู ท่าตายมันเป็นยังไง ดูเลย อ๋อ แบบมันพอหมด แบบ หมดแรงอ่ะมันแบบ โอ้ยหัว แบบนอนแบบเอาแขนพยุงไว้แล้วก็แบบ แบบหัวตึ้งเลยอะหัวล้มลงไปตุ๊บ ปาซิล่าซิงก็ล่าพอยหยุด แล้วก็นะเหลือเงินแค่นี้หลังจากซื้อมันมา ก็ ลืมบอกไปผมมีอัปเดต ก็ซิล่าตัวเนี้ย มีอะไรใหม่ๆทั้งลำแสงทั้งอะไรด้วย เดี๋ยวจะเอาไว้สู้จะไว้คลิปหน้า โอเคเข้าใจนะ นี่ก็ถ้าดู แตกต่างนะไอ้ก็ซิล่า2009มันจริงมันช้ามากเลยนะ มันช้าช้าแต่พอนี้เร็วขึ้น แล้วก็มีท่าใหม่มากขึ้นถ้าใครเป็นเด็กเล่นเก่าก็น่าจะรู้นะ ลำแสง มันจะสั้นขึ้นฮะ ถ้าวีผมยังไม่สามารถเก็บได้ก็ ไปเรียงเท่านี้ละกัน